สบายดีพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อจ้าได้เส้นอะไรบ้างคะเด็กๆ
เส้นเล็ก มีเส้นเล็ก
น้องน้ำได้เส้นอะไรลูก
เล็ก
อย่าให้ย่อยใส่นี่เด้อ ส่วนข่อยนะกินแล้ว กินต้มจืดพี่น้องเอ้ยหมอบอกให้กินเผ็ดกินเค็ม ครั้งแรกที่แม่น้องเท็นป่วยนะ
ไม่มีผักมีมะระด้วย
โอ้ ยาเม็ดห้าวยังนี่เอ้ยอะไรยัง
นี่ไง มาเลย
ต้มจืดแต่มันไม่สุก
มาเลย
ก๋วยเตี๋ยวฝั่งไทยก๋วยเตี๋ยวฝั่งลาว
มานี่โอ้
บาท
ไม่รู้อ่ะ อีกเยอะมากไม่ใช่เอาใช้หมดเอาไว้ก่อนกดใจ แต่ไม่หมดแล้วมัดไว้พี่แก้ม
กี่บาทนะลุงก๋วยเตี๋ยวนะ
30
พอดีเลยบอก ยังเหลือ20 บาท
เนาะ3 บาทที่ไหน4 32 4 ถ้วยถ้วยละ 30ว้าย
สองถุง
อ่าเป็น 120
สองถุง
เออ
บอก
ว้ายครูได้สอนนี่ <laughs> นั่งเรา
เรียกจะหัวเนาะ แต่ก่อนถุงละ25 บาทเลย
ถึงมา30พิเศษ40นู่น
โอ้ย
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย ธรรมดา30พิเศษ40
แล้วถ้าพอมีเงินมากกว่า120พอจะพิเศษไหมเหรอ
โอ้
อ่ะ
เอา เอาไม่ได้มีอันนี้บอกไม่ได้มีสายเหรอ
ชาเลิกสั่งยากได้ไง
อะไรวะ
แบตเหลือ27
แล้วมันมีสายชาร์จด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีระวังไปซื้อเองมันขนาด
โอ้
ปกติเขาจะแถมมาให้
โทรศัพท์ใคร
ก็นั่นไง
ฮะ
ครับผม
ตัวนี้หน่อย เกือบแล้วนะนี่เกือบโทรตามหาเยแล้วนะ
เอาไปลงด้วย
อืม
นี่ เอาน้ำปลาเค็มมาเลยไม่มีน้ำปลาแม่เอาปลาใส่
ยังไงขอกินแต่ อาหารที่ยายเหนียงทำ
อะไรครับ
จนพอติดเค็ม
บอกเค็มบอก
จะเลือบ่ย่าอีนี่
อ้าว
เต็มสลับ
อืม
ไม่ได้เค็ม
อ้าวเมื่อกี้จะบอกว่าถ้าไม่พอใส่น้ำปลา
ก็ได้ไม่ได้ปลา
นั่นไง
น้ำปลาไม่ข้ามหรอกนะ เปรี้ยว
อร่อยไหมครับ
กินดีๆดิอร่อยครับไปใกล้ๆหรอก
ยำอร่อยไหม
คือหมด ให้มันหกก็ระวัง เดินเข้าตา ผักก็มีพี่มะระก็มีเนี่ย
โอ้ทุ่มถุงละ10 บาททำไมถุงใหญ่ใช่ปะ
ไม่ค่อย
นั่นละน้ำแข็งทำไมไม่ละลายเลยวะลูก
ไม่รู้ กดน้ำแข็งละลายแล้วบอก กดน้ำแข็งละลายยัง
อยู่ไหนอ่ะ
กดปุ่มตรงกลางนะ
โอ้เสียบตู้เย็นคืนแล้วก็พอเลยเว้ย
อืม
เออ แล้วทำไมเสียงแบบ ใครเสียบตู้เย็นคืนย่าเหรอ
ไม่ใช่ ใช้เด็กเถอะ <coughs> จะได้เอง เป็นเมเด็ก เรียกตัวเอ็นเหรอ
เธอหนูเองเหรอ
แต่เอ็นลกบ้านเหรอ ปากดีจะให้หกนะพี่แชมป์ค่อยๆมดขึ้นนะโห
แต่ว่าทำไมตู้เย็นทำไมละลายถึงได้เสียบตู้เย็นคืนน่ะ
หรอ
เออ
พอหรอกว่า
เอาหนังจบแล้วบอก เออ เอาใครจะหมดก่อนกัน
อืม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอาหารหลัก ไหวไหมเนี่ย แม่ไปลาวที่หนึ่งได้กินมาแล้วก๋วยเตี๋ยวน้องน้ำ กินที่ไหนหรอ
กินที่ไหนไม่เคยออกจากบ้าน กินแต่อาหารญี่ปุ่นมั้ง
พอจะเคี้ยวแหละ
<laughs> ยังไม่ออกจากบ้านยังเขียวเลย
น้องน้ำว่าเขาเล่นกีฬาเขาก็เลยเขียว
อ๋อ
เล่นกีฬาที่โรงเรียนมาหรอก
ซ้อมอะไรบาสอะไรวอลเลย์บอลเหรอ
อืม
อืม เรื่องแต่
เล่นบอล
อ๋อ
แกไม่ใช่มหนึ่งจะเอาเมีย
บอล
แล้วก็วิ่งไล่เตะ
บอกวะ
เหรอ
วิ่งไล่เตะตามสนาม
ฮะ
เหรอ
ขึ้นมหนึ่งจะไม่มีสาวบอกมีสาวยังนี่ ว้า
อ่ะโอเอเจ้าล่ะ
ไอ้โอ
แค่ไม่แค่บอกโอเอบอก
ไม่
แล้วพี่เทนล่ะ
เคี้ยวบ้างเคี้ยวบ้างยากิน
สาวโอของพี่เทนหรือเปล่า
อิวโอ้ยแกะนี่
โอ้มันสวยนะเว้ยเห็นได้อย่างนั้นน่ะ
พี่หน้าเขาก็ไปเรียนพี่หน้าเขาก็ไปฝรั่งหมดแล้วเมียเขาน่ะ
อืม
ไอ้ แม่โอกับหม่อมอ่ะ
เหรอ ไปเมืองนอกหมดแล้วเปล่า
จะไปอยู่เมืองนอกกับพี่เขาหมดแล้วทำงานกับไอ้โบมาแล้ว
อืม มาแต่ปะแตงกับบิวอ่ะทีนี้ บิวคลอดลูกที่นี่บอก คลอดที่ไหน
ก็
คลอดเสร็จแล้วมา
ปีนี้ไม่มาหรอกปีหน้านะ2 ปีนะมั้ง
ทำไม อืม ตัวใหญ่มันจะดังมันฟาโน่ก่อนบ่
อืม
ดู ผมได้ยินเสียงเจ๊แป๋วไปทางไหนวะ
ไม่ว่าง
จะเสร็จแล้วเนี่ยฉาบภายในเห็นก็ฉาบข้างนอกข้างในแล้ว
บอก
เริ่มฉาบแล้ว
กินไม่แทน นี่ลูกสาวแม่นางงาม คุณเป็นนางแบบได้เลยนะเนี่ยนางงาม
ไม่เป็น
ต้องให้พ่อแม่ได้พึ่งพานะโตมาเรียนจบทำงาน แกมก็หาเงินให้พ่อนกกับแม่นอนใช้เหรอได้ยินไหมนี่
แล้วแม่คนนั้นล่ะ
แม่คนไหน
แม่คนนั้น
แกมมีแม่กี่คนแกม มีคนเดียวบอก
แม่มีกี่คน
ฮะ มีสามหนุ่ม
อ้าว
ยายเหนียงยายหนึ่ง
หึ แล้วอะไร แล้วพ่อมีกี่คน
พ่อก็มีคนเดียวเนาะ
ตอนเด็กไม่ได้กินอย่างนี้แม่
พอยอดพอยอด
ไม่ใช่
ใช่แต่พอนกบอก
แล้วก็ใครอีก
ฮะใช่แต่พอนกบอกเนาะฮะแกม
แล้วอีกคนอ่ะ
พอยอดพอเชิด
อีกคน
ไม่มี
นี่ มึงจำไม่ได้
ขวัญนะ
อืม
ขวัญก็ได้เมียใหม่แล้วก็ได้ลูกใหม่ไปแล้วเขาลืมแกมแล้ว
เออ
กินได้หมดนะคะทุกคน
หมดแล้วนะครับ
เหลือแต่น้ำ
นี่หมดก่อนหมด
เนี่ยยังนอนเลย
ยกถ้วยเลย
ทำไหมนะ
ถ้าใครอร่อยยกถ้วยใส่เลย
อืม
กินผักกินอะไรด้วยหรอก อร่อยเหาะเลย ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าสบายดี
สวัสดีครับ
คุณป้าคุณลุงอร่อยมากเลยเด็กๆน่ะ
ขอบคุณครับ